สีใดกระแตงเลยบอก ไปแบนเนอร์ว่า
แต่งเลย
ก็ต้องถามเรียงสูตรแต่งให้มันงามๆหน่อย
สวดมนต์นะครับครับ เคยในหลายเพลงเลยได้ทั้งไหน จอบเลย อีมีนา โมดลองได้บ่ล่ะ
เดี๋ยวไม่ได้ก็ต้องได้
เดี๋ยวไม่ก็ต้องได้ ต้อง
ก็ซ้อมเราจะได้หมด
จะมาหาคนยอมแต่เลี้ยง
ผู้ใดล่ะจียกเสียง
ฉันจะมาติดหลังที่แรกฉันหนักใจน้ำผู้โยกเสลียง
เอายาจะจริงๆข้างล่างเนี่ย
ฉันซ้อมมาแล้ว น้ำตาฉันขึ้นมาฉันสิแต่มันเสียงเปล่า
มันไม่หมดฟิวอ่ะ
เออมัน
จริงๆคันโมมีเสลียงอยู่คนใดอยู่ในที่
แต่งตัวกันเด้อ
ก็คือว่าโอกาสมาถึงแล้ว
จะเป็นยังไงหายยังไง
มาถึงแล้ว
สวย
จากน้องต่อพระภูมิเจ้าที่พระแม่นางธรณีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่สิงสถิตณ
นี่จะไปเรียนสันไหนก่อน
กราบนมัสการพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระภิกษุสามเณรทุกรูปทุกองค์
ถึงเวลาสองปาก
สวัสดีพี่น้องแฟนๆพี่น้องฝั่งน้องเงีย พี่น้องกันหาพี่น้องรอยเอส พี่น้องจากในร้านสถานที่ แต่ตั้งแห่งแต่ทุกคนหน้าการแสดงของทีมงาน
ซ่อมเพิ่มเติม
ใจเกินร้อยครับ ตะกอนของน้องขอนแก่น โดยการนำทีมของพระเอกหมอลำใจเกินร้อยครับ
อันนี้ซ่อมเพิ่มให้มันดูสวยขึ้นนะครับ อันนี้เอาแกะออกแล้วก็ใส่สันอื่นเนาะ
อันนี้การแสดง
อันหยอดมัน
ฤดูกาลปีที่
อันนี้พอ
มาหลายตอน มาหลาย
เบอร์
พี่น้อง
เบอร์ค่าเนี่ย
พี่น้องกันหาพี่น้องรอยเอส
หัวหน้า
ครับ
ผมไม่ได้เอา
คิวแรก
หัวหน้า
พี่น้องรอยเอสนะครับเอาพี่น้อง
พอเอาพอเบาเลยนั่นถ้ามันเปิดอยู่ เดี๋ยวเบาเลย
โซนเทีย
ไอ้ฟิล์มมันเป็นยังไงเนี่ยลูก ปวดบ่ มันต้องไปฉีดยาหาหมอ
มันไม่เสียเป็นยาใช่ไหม
มหาสารคาม
ก็เลยต้องไปหาหมอ
นะครับขอพี่น้องรอยเอสครับพี่น้องกาฬสินธุ์พี่น้องสารคาม
ดูสวยมากเลย
พี่น้องครับ ขอบคุณคณะกรรมการผู้จัดการคณะผู้นำ